มีจิตใจโอบอ้อมอารีหน่อยและรักศรัทธาในเรื่องของการทำบุญหน่อยนะครับ จะได้เข้าร่วมกันประมูลหมายเลข เลขรถสวยนะครับในวันนี้ ซึ่งจริงๆแล้วหลายท่านก็รอมาเป็นเวลาถึง1 ปี ก็เราก็เห็นวิ่งอยู่ในถนนเยอะนะครับเป็นเลขสวยของเมื่อปีที่ผ่านมา และในปีนี้ก็เราก็คงจะได้มีโอกาสเป็นเจ้าของเลขสวยๆเช่นนั้นบ้าง นะครับ สำหรับเมื่อปีที่ผ่านมานะครับก็ได้เงินจากการประมูลประมาณ17 ล้านบาทนะครับ ถ้าดูในปีนี้ผมคิดว่าคงจะไม่น้อยกว่านั้น เพราะว่าทุกท่าน ที่ผมดูนะครับท่านก็ถือกระเป๋าเจมส์บอนด์เข้ามานะครับแล้วก็บางท่านก็เตรียมที่จะพร้อมที่จะเซ็นเช็คอะไรเงี้ยนะครับ ครับในท้ายสุดนี้นะครับในนามของจังหวัดเพชรบูรณ์ ผมก็ขอแสดงความยินดีนะครับที่ได้ต้อนรับท่านรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกนะครับท่าน อัศไทยรัตนดิลกณภูเก็ตนะครับและคณะผู้บริหาร ของกรมการขนส่งทางบกอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานและร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดประมูลหมายเลข สวยของจังหวัดเพชรบูรณ์ในครั้งนี้นะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า ท่านรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกและคณะจะได้รับความสุข นะครับในขณะที่พำนักอยู่ที่เมืองเพชรบูรณ์แห่งนี้นะครับ แล้วก็ ในโอกาสนี้ผมก็ขอเชิญชวนทุกท่านที่อยู่ในที่ประชุมได้ปรบมือต้อนรับท่านรองอธิบดีนะครับ
ครับกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ ท่านจิรายุทธวัฒนรัตน์เป็นอย่างสูงครับที่กรุณาให้เกียรติ กล่าวต้อนรับท่านประธานและท่านผู้เกียรตินะครับ คือท่านรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกท่าน อัศไทยรัตนดิลกณภูเก็ตได้ให้เกียรติขึ้นเวทีเพื่อรับฟังคำกล่าวรายงานจากท่านรักษาราชการแทนขนส่งจังหวัดเพชรบูรณ์ครับก็กราบเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญครับ
กราบเรียนท่านรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกท่านอัศไทยรัตนดิลกณภูเก็ต ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ท่านจิรายุทธวัฒนรัตน์ ท่านประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดเพชรบูรณ์ ท่านผู้ตรวจราชการ การขนส่งทางบกเป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการประมูลหมายเลขทะเบียนรถสวยหมวดอักษรกไก่จอจานในวันนี้ จังหวัดเพชรบูรณ์ได้จัดการประมูลหมายเลขทะเบียนรถไปแล้วจำนวน2ครั้งคือ ครั้งที่1หมวดอักษรกไก่คควาย ได้เงินสมทบกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนจำนวนทั้งสิ้น 15,580,555 บาท ครั้งที่2หมวดอักษรกไก่งองู ได้เงินสมทบกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนจำนวนทั้งสิ้น 16,890,500 บาท สำหรับการประมูลหมายเลขทะเบียนรถซึ่งเป็นที่ต้องการหรือเป็นที่นิยมของประชาชน จังหวัดเพชรบูรณ์ครั้งที่3ในปีนี้ เป็นหมวดอักษรกไก่จอจาน ซึ่งมีความหมายว่า ก้าวหน้ากิจการเจริญรุ่งเรือง ดังนั้น ท่านใดที่มีโอกาส ได้เป็นเจ้าของ ครอบครองหมายเลขสิริมงคลนี้ ก็จะทำให้มีกิจการเจริญรุ่งเรือง เพียบพร้อมด้วยเงินทองและเกียรติยศ ในส่วนของการจัดเตรียมแผนงาน สำนักงานขนส่งจังหวัดเพชรบูรณ์ได้ดำเนินการประชาสัมพันธ์มาอย่างต่อเนื่อง โดยได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานราชการภาคเอกชน สื่อมวลชนทุกแขนงในจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นอย่างดี และผลจากการประชาสัมพันธ์การประมูลหมายเลขทะเบียนรถสวย ปรากฏว่าได้รับความนิยมจากประชาชนที่จะมาเข้าร่วมประมูลและได้ลงทะเบียนล่วงหน้าที่สำนักงานขนส่งจังหวัดเพชรบูรณ์ไว้แล้วจำนวน 778 ราย และ รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 1,705,000 บาท บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมขอกราบเรียนเชิญท่านรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบก กรุณาให้เกียรติกล่าวเปิดการประมูลหมายเลขทะเบียนรถ ซึ่งเป็นที่ต้องการหรือเป็นที่นิยมของประชาชนครั้งที่ 3 จังหวัดเพชรบูรณ์ในลำดับต่อไป ขอกราบเรียนเชิญครับ
และสื่อมวลชน ที่เคารพทุกท่านครับ เนื่องจากท่านอธิบดีกรมการขนส่งทางบก ท่านสมชัยสิริวัฒนโชค ท่านติดราชการ การประมูลเลขเช่นเดียวกัน ที่กรุงเทพมหานคร ได้มอบหมายให้กับผม มาเป็นประธาน ในพิธีเปิดการประมูลเลข ของจังหวัดเพชรบูรณ์ในครั้งนี้ ในนามของกรมการขนส่งทางบก กับผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้รับการต้อนรับ อย่างดียิ่ง จากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ และ แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน การประมูลหมายเลขทะเบียนรถ นี้ ได้รับความอนุเคราะห์ จากทุกภาคส่วน ของ จังหวัดเพชรบูรณ์ ให้การสนับสนุน ประชาสัมพันธ์ จัดแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนทุกแขนง ทั้งจากส่วนกลาง และส่วนภูมิภาค ทำให้ข่าวการจัดการประมูลหมายเลขทะเบียนรถสวย ในครั้งนี้ เผยแพร่เป็นที่รับทราบของประชาชน ทั้งในเขตจังหวัดเพชรบูรณ์ และจังหวัดใกล้เคียง อย่างกว้างขวางและทั่วถึง การนำหมายเลขทะเบียนรถ อันเป็นที่ต้องการหรือเป็นที่นิยมของประชาชน จำนวน 301 หมายเลข ออกประมูลเป็นการทั่วไปนั้น เป็นการเปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชน สามารถเข้าร่วมประมูลได้อย่างเสมอภาคเท่าเทียมกัน ด้วยความโปร่งใส และเป็นธรรม โดยรายได้ทั้งหมด จากการประมูล จะนำเข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน ซึ่งมีวัตถุประสงค์ ในการสนับสนุน และส่งเสริมกิจการเกี่ยวกับความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน โครงการสนามจราจรเยาวชน โครงการสร้างนักขับรถมืออาชีพ กิจกรรมตรวจรถก่อนใช้ปลอดภัยแน่นอน นอกจากนี้ ผู้ที่ประมูล จะได้มีโอกาสร่วมทำบุญทำกุศล เนื่องจากรายได้ส่วนหนึ่ง จะนำไปซื้ออุปกรณ์ เพื่อช่วยเหลือผู้พิการอันเนื่องมาจากการใช้รถใช้ถนน โดยที่ผ่านมา ทางกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน ได้ให้ความสนับสนุนช่วยเหลือผู้พิการไปแล้วกว่า 140 ล้านบาท ทางกรมการขนส่งทางบก หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ท่านพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ และจังหวัดใกล้เคียง จะได้มีโอกาสเป็นเจ้าของแผ่นป้ายทะเบียนรถ ที่เป็นสิริมงคล พร้อมทั้งได้สร้าง กุศล และคุณประโยชน์ให้กับสังคม ในส่วนรวม ตลอดจนช่วยเหลือประชาชนให้มีความปลอดภัย ในการใช้รถใช้ถนน ท่านผู้มีเกียรติครับท่านทราบไหมครับว่า ในขณะนี้เช่นเดียวกันที่กรุงเทพมหานคร ได้มีการประมูลหมายเลขทะเบียนรถ ในหมวดอักษร ยอหญิงยอหญิง ซึ่ง หลายคน ที่เข้าร่วมประมูลที่กรุงเทพ ตั้งใจที่จะนำแผ่นป้ายยอหญิงยอหญิงนี้ เพื่อมอบ ให้กับคนอันเป็นที่รักในวันวาเลนไทน์ เช่นเดียวกันครับ ท่านผู้มีเกียรติที่อยู่ในห้องนี้ ก็สามารถ นำแผ่นป้าย เลขสวยที่ท่านประมูลได้ นำไปมอบให้กับ ผู้ที่เคารพผู้ที่รักใคร่นับถือ หรือตลอดจนนำไปทำการ จำหน่ายจ่ายโอน หรือเก็บไว้เป็นที่ระลึก ประจำวงตระกูลของท่าน ได้ตลอดไป นะครับ เพราะแผ่นป้ายทุกแผ่นป้าย ถือว่าเป็นกรรมสิทธิ์ของท่านในการประมูล ท่านจะสามารถที่จะ มอบให้ใคร ก็ได้นะครับ และท้ายนี้ กระผมขอกราบขอบพระคุณ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด เพชรบูรณ์ท่านหัวหน้าส่วนราชการจังหวัด ตลอดจนผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ที่ทำให้การประมูลในครั้งนี้ ประสบความสำเร็จ ลุล่วงไปได้ด้วยดี โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ท่านรักษาการขนส่งจังหวัดเพชรบูรณ์ และเจ้าหน้าที่ของสำนักงานขนส่งจังหวัดเพชรบูรณ์ทุกท่าน ที่ได้ตรากตรำเหน็ดเหนื่อย จัดงานในครั้งนี้ รวมตลอดถึงท่านสื่อมวลชนทุกท่าน และที่ขาดเสียไม่ได้ คือท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่อยู่ในห้องประมูลนี้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดการประมูลหมายเลขทะเบียนรถ ซึ่งเป็นที่ต้องการ หรือเป็นที่นิยมของประชาชนโดยทั่วไป ครั้งที่ 3 ในหมวดอักษรกจ คือความก้าวหน้ากิจการเจริญรุ่งเรือง ของจังหวัดเพชรบูรณ์ และขอให้การดำเนินการประมูลหมายเลขทะเบียนรถในครั้งนี้ ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ทุกประการครับ
ครับขอบพระคุณท่านประธานที่ได้กรุณากล่าวเปิดการประมูลและลำดับต่อจากนี้ไปครับเป็นการกระทำพิธีเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการ เปิดการประมูลอย่างเป็นทางการโดยการแตะลูกแก้วครับขอเรียนเชิญท่านประธานณจุดที่ด้านหลังของลูกแก้วนะครับขอเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ท่านจิรายุทธวัจนรัตน์นะครับขอเชิญท่าน ประธานกกตจังหวัดเพชรบูรณ์ท่านสมานปานวัชรากรท่านผู้ตรวจราชการกรมการขนส่งทางบกนะครับท่านบุญมั่น สุขตลอดชีพนะครับและท่านรักษาราชการแทนขนส่งจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับท่านสันเพชรม่วงมาลีนะครับประจำจุดนะครับ ครับและโอกาสนี้นะครับเป็นช่วงวินาทีสำคัญพี่น้องสื่อมวลชนจะจับภาพนี้ไปปรากฏในหน้าสื่อนะครับขอเชิญทุกท่านได้ร่วมนับย้อนพร้อมกันตั้งแต่เลข9ถึงเลข1นะครับ9 8 7 6 5 4 3 2 1เป็นลูกแก้ววิเศษนะฮะเพราะว่ามีตัวสัญลักษณ์มีตัวอักษรที่ปรากฏในข้อความว่ากิจกรรมการจัดพิธีประมูลทะเบียนรถเลขสวยนั้นได้ดำเนินไปเป็นที่เรียบร้อยลำดับนี้ขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดและท่านรองอธิบดีปรากฏตัวบนเวทีก่อนนะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ท่านจะให้เกียรติมอบของที่ระลึกให้กับท่านประธานนะครับก็คือท่านรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกครับ เป็นพระพุทธมหาธรรมราชาจำลองรุ่นเฉลิมพระเกียรตินะครับ ขนาดหน้าตัก9นิ้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำเมืองเพชรบูรณ์และท่านประธานคือท่านรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกท่านอัศไทยรัตนดิลกณภูเก็ตจะให้เกียรติมอบของที่ระลึกให้กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ครับขอบพระคุณ ท่านประธานและท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นอย่างสูงครับลำดับต่อไปก็จะเป็นการมอบอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการ
นะคะ โดยยื่น คำขอที่สำนักงานขนส่งจังหวัดทั่วประเทศ หรือว่ายื่นที่สำนักงานกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนนะคะ ที่กรมการขนส่งทางบกค่ะ โดยในวันนี้นะคะ อุปกรณ์ที่จะมอบมีด้วยกัน 3 ประเภทด้วยกัน คือขาเทียมระดับใต้เข่า ขาเทียมระดับเหนือเข่า และรถนั่งธรรมดาพร้อมเบาะรองนั่งนะคะ
ครับขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ ขอกราบเรียนเชิญท่าน ผู้ตรวจราชการ กรมการขนส่งทางบกนะครับท่านบุญมั่น สุขตลอดชีพนะครับให้เกียรติเป็นผู้มอบอุปกรณ์ครับขอเรียนเชิญครับ ขอบพระคุณท่านผู้ตรวจราชการ
ฤทธิรงค์ลือชานะคะเป็นรถนั่งธรรมดาค่ะพร้อมเบาะรองนั่งมูลค่า 30,000
ขอบพระคุณท่านประธานกกต.ครับขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์และขอแสดงความยินดีกับผู้ได้รับมอบด้วยนะครับ
และในลำดับสุดท้ายนะคะขอ
ครับนี่เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ได้รับการสนับสนุนอุปกรณ์สำหรับช่วยเหลือคนพิการจากกกท.นะครับ
ใช่แล้วค่ะโดยเราจะเปิดรับคำขอนะคะทุกๆปีค่ะ
ครับกราบขอบพระคุณท่านรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกเป็นอย่างสูงครับขอกราบเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรตินะครับได้ถ่ายรูปร่วมกับผู้ที่ได้รับมอบอุปกรณ์นะครับ กราบขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติกราบขอบพระคุณท่านประธานท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับป้ายรถทะเบียนเลขสวยนะครับเลขสวยนั้นมีที่มาที่ไปอย่างไรมีความสำคัญ